สวัสดีค่ะพ่อมนค่
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อมนครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นี่เนาะค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อนี่ ฝันดีว่าซั่นฝันมื้อใดคุณพ่อ
ฝันคืนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลย ฝันแนวใดนอ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า จักเป็นอัน ไปใส่ดอกย่างนำทางไปวาน
ค่ะ
สองคนมันขี่มอเตอร์ไซค์ปื๊ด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  มาจอดกึกมา
อืม
ก็ยืน อันเบิ้งว่าไง
ค่ะ
ยืนเบิ้งว่านี่ ก็ได้ว่า ไปยังว่าท่านถามเขานะ
ค่ะ
ไปยังว่า มานี่ สิว่าส่วนไปซื้อเลขมันว่า
อืม
ซื้อเลขตัวไหนว่าท่าน มาเนี่ยมันก็จับรถอันหันมัน ซื้อเลขท้ายรถคอยนี่แล้วว่าสั่นเบิ้งที่ดับว่าสั่นมันจับหัน
โอ้
จับหัน จับหันให้เบิ้ง
ค่ะ
จับมอเตอร์ไซค์หันให้เบิ้งแต่ว่าสองคน มันจกยาซ่อง มา อันกอกหนึ่ง มาบี้ให้ก็เอานิ้วหูไว้
อืม
ยาซ่องกอกหนึ่ง
ค่ะ
จกยาซ่องมา จกยาซ่องให้สูบ
ค่ะ
แต่ว่ามันบริใส่มือให้ดอกมันดึกมากก็หับเอามือหับเอา ยาซ่อง
ค่ะ
ก็เอา นิ้วหูไว้ ยาซ่อง
อืม
สิพาไปซื้อเลขมันซื้อเลขตัวใด นี่ละว่าสันท้ายรถข่อยนี่ละว่าสันเอาเบิ้งว่าสันมันหันปั๊บ
อืม ค่ะ
มันก็ เลข235 235ตัว
235
เลข3ตัว
อืม
235
235เลขสามตัว
นี่ละตัวนี้
เห็นชัดเจนเลยบ่คุณพ่อ
เฮ็ดชัดเจนเลยนะแต่ว่า มันตัวขาวมันบ่ ตัว มันบ่ตัวอันแดงเลย
มันตัวสีขาว
ตัวสีขาว
235ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเห็น
ขาวคือยาซอก
เลข อยู่ป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะ
ครับ
คนที่ขี่มานี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไส้เบิด
เป็นผู้ชาย
บักเทิกเบิด
สองคน เฒ่าบ่
บ่เป็นผู้หนุ่มเบิด
เป็นวัยรุ่นแม่นบ่
เป็นซ้ำนี่ละกลางคนนี่ละ
เป็นวัยรุ่น ค่ะ
ซ้ำอายุอัน25 26นี่ละ
ค่ะ บาดนี้คุณพ่อเห็นแล้ว เห็นเลข ป้ายทะเบียนรถแล้ว คุณพ่อเฮ็ดจั่งใดในความฝัน
มาเนี่ยก็ อัน ซื้อเด้อไปซื้อเด้อมันว่านี่ละซื้อเรียกท้ายข่อยนี่ละ
โอ
ท้ายรถข่อยเนี่ย
้
มันก็พากัน
บอกให้ไปซื้อ
มันก็ว่า ทางพอเลยว่าสิซื้อดอก
โอ้
สิซื้อดอกสิไปซื้อดอก
ค่ะ
ฮู้จักเพิ่นอยู่บ่คุณพ่อผู้ชายสองคน
มา หูจักอยู่แต่ว่าบ้านนี้ มันโมโหเขาหวานมันหลงมันเป็นคนบ้านอื่น
แต่กี้หูจัก
ไม่คน ที่จริง
ในความฝันนี่หูจัก แต่พอตื่นมาแล้วหลงบ่หรือจังได
มานี่ แต่อันเขามาส่วนไปซื้อเด็กมันหูจักเขาอยู่
โอ้
บ้านนี้ ผู้ดี หูเมียมา หูเมียมาบ้านนี้มันก็บ่จักเขา
โอ้ก็เลยหลง
ดงเขา
ค่ะ
แต่ว่าบักเถิกเบิด
235เนาะค่ะ
ผู้ชาย
235หรืออาจสิเป็น
2 3 5
ค่ะหรืออาจสิเป็น253ก็ได้เนาะค่ะคุณพ่อ
แต่ว่า
กลับเอา
มันโยนยาซ่องให้มันถอดยาซ่องมาให้กอกหนึ่ง โยนให้
โยนให้คุณพ่อก็เอามือหับเอาบ่
เอามือหับเอายาซ่อง
มือก็หา
เอานี่
ยาซองก็น่าจะเป็นอันหนึงแม่นบ่คุณพ่อ
ยาซ่องกอกหนึ่ง
ค่ะ ถ้าตีจากฝันก็
เอานี่หัว
51 เนาะคุณพ่อเพราะว่าเอามือหับเอา
มือหับ
ค่ะถ้าตีจากฝันก็เป็น51ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
พอตบยุง
ค่ะคุณพ่อตบยุ่งหลายว่าสั่นเริ่มค่ำแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มาค่ำเนาะ
เลขที่คุณพ่อเห็นเด็กท้ายมอเตอร์ไซค์เนาะกับขั้นที่วัยรุ่นขี่มา235คุณพ่อเห็นเนาะค่ะ ตัดกับหมุนเอาในหันเนาะค่ะเลขที่จากฝันนี่51เพราะว่าผู้ชาย
235 ผู้ชายสองคน
โยน
อย่าลืมว่าผู้ชายสองคนเนาะครับเนาะให้เพิ่นตีเอา
ผู้ชายน้ำ
ใช่สองคน
บ่หากับหกแล้วแต่คนตีเนาะ
52 อยู่แล้วอยู่ในตัวเลขของคุณพ่อเนาะค่ะถ้าตัดเลนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ก็เข้ากันพอดีกับที่คุณพ่อเห็นเลขทะเบียนเนาะค่ะตัดกับหมุนเอาค่ะ คุณพ่อมีซ้ำนี่บ่คะคุณพ่อ
ไม่ซ้ำนี่ละ
ค่ะเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่16สิงหาคม2567นี่ค่ะ
ซ้ำนี่ละ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่
บ่มีเนาะค่ะขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อมนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะในงวดวันที่16สิงหาคม2567นี่ค่ะ พ่อมนนี่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่า มีผู้ชายสองคนว่าซั่น ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะค่ะมาส่วนพ่อมนนี่ไปซื้อเลขเพิ่นว่าค่ะ พ่อมนนี่ก็เลยว่าซื้อเลขตัวใดเนาะค่ะก็เลยถามผู้ชายสองคนนี่ ก็เลยบอกว่านี่เด้เลขท้ายมอเตอร์ไซค์ข่อยเพิ่นว่าค่ะสิซื้อตัวนี้เพิ่นว่าค่ะ บวยเตเว้าแล้ว ก็หมุนดากมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่ามาให้พ่อมุ่นเบิงแล้วก็เว้าขึ้นว่า235นี่เด้ที่ข่อยสิพาเจ้าไปซื้อเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ พอเว้าแล้วว่าซั่น ผู้ชาย สองคนนั่น สูบยานำเพิ่นว่าค่ะ โยนกอกยานี่ มาให้กับพ่อมุ่นโยนให้เอาเพิ่นว่า พ่อมุ่นนี่ก็เอามือหับเอาเพิ่นว่ากอกยากอกเดียวเพิ่นว่าค่ะ ที่พ่อมุ่นเอามือหับเอาเนาะค่ะในความฝัน พ่อมุ่นเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขก็คือ235เนาะค่ะ เป็นเลขเห็นใน รถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ เห็นอยู่เลขท้ายเลยเป็นทะเบียน คือทะเบียนนี่ละเพิ่นว่าค่ะ เห็น3ตัว235เพิ่นว่าค่ะตัวสีขาวๆเพิ่นว่าบ่แม่นตัวสีดำบ่แม่นตัวสีแดงเพิ่นว่าตัวสีขาวๆเพิ่นว่าค่ะ เลข3ตัว ส่วนเลข2ตัวนี่เป็นเลขตีจากฝันค่ะ51กับ52เนาะค่ะ51นี่ตีมาจากมือของพ่อมุ่นเนาะค่ะ มือเพิ่นนี่หับเอากอกยาเนาะค่ะกอกยากอกหนึ่งที่ผู้ชายสองคนโยนมาให้ตีเป็น51เพิ่นว่าค่ะ52นี่ตีจากผู้ชายเนาะค่ะผู้ชายน้ำหา ผู้ชายสองคนตีเป็น52ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ